สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิชภาเกิดนวล กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชื่อเล่นว่าบอยค่ะ อยู่โรงเรียนวัด วันนี้จะมา แนะนำตัวเองให้เพื่อนๆประทับใจค่ะ ข้อดีของหนูก็คือชอบช่วยเหลือเพื่อน เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สังคม ประวัติศาสตร์ ร่าเริงแล้วก็ชอบอ่านหนังสือค่ะ